ครับก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ Night Cream นะครับผม Night Cream ของ Devonte เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่นอนดึกบ่อยๆแบบซันมากเลยนะครับผมส่วนผสมหลักเด่นๆของเขาเลยนะครับผมก็จะเป็นตัว Laminin Complex S นะครับผมซึ่งตัวนี้ถูกดีไซน์มาเพื่อฟื้นฟูบำรุงซ่อมแซมผิวในเวลากลางคืนโดยเฉพาะเลยนะครับผมต่อไปก็จะเป็นตัว Eggshell Membrane นะครับผมหรือที่เรารู้จักกันในชื่อ เนื้อเยื่อของเปลือกไข่นะครับผมตัวนี้มันจะช่วยฟื้นฟูนะครับผิวที่ถูกทำลายจากแสงแดดหรือมลภาวะนะครับผมและอีกตัวที่เป็นสารสกัดสำคัญนะครับผมก็คือตัว Geno White Whitening Peptide นะครับผมตัวนี้จะช่วยยับยั้งการเกิดเม็ดสีเมลานินนะครับผมทำให้ผิวเราเรียบเนียนสม่ำเสมอนะครับ สำหรับความรู้สึกหลังใช้นะครับคุณจะรู้สึกได้ถึงผิวที่มันฟูนุ่มกระจ่างใสขึ้นมาทันทีเลยนะครับผมถึงแม้ว่าคุณตื่นมาตอนเช้านะครับผิวคุณก็ยัง ดูนุ่มดูอิ่มดูฟูเหมือนตอนที่คุณเพิ่งทาครีมเลยนะครับผม และเท่านี้นะครับผมก็เป็นวิธีการดูแลผิวของซันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับซันขอตัวไปนอนก่อนเนาะบ๊ายบาย